เอาละครับ สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาว Contra ชาว PB ชาวแบงชาวเลสซิตี้ทุกทุกท่านด้วยนะครับรวมถึงชาว Apex Legends แล้วก็ชาว Fortnite ชาว PUBG ชาว PB ชาว Point Blank ชาวเลสซิตี้ทุกคนด้วยอีกสักรอบนะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น เกมโชว์นะครับว่าเจ้าของบ้านรู้จักบ้านตัวเองดีแค่ไหนและแต่ละอย่างวางไว้ตรงไหนนะครับผมเป็นเกมโชว์ที่ได้รางวัลมามากกว่า 200 รายการแล้วนะครับผม
ใครให้รางวัลมึง ใครให้รางวัลพวกมึง
เชิญหันไปนะ attempt หนึ่งนะครับ ทุกคนครับ เอ้ย นี่คุณซิกิตี้ช่วยดูนะครับว่าเขาจะไม่
คุณซิกิตี้คือ
This one, this one นะอันนี้นะวงกลมนะเดี๋ยววงกลม
หยิบคำถามมา
เป็นผู้ชายไหม
ไม่
ของเล่นไหม เฮ้ยเขาถามของเล่นไหม
ใช่ใช่ใช่
แพงไหม
ไม่น่า
ไม่รู้แล้วกันกูไม่ได้ซื้อ
เออไม่รู้
หายากไหม
กูไม่รู้เหมือนกัน
แปลกไหม
แปลกอยู่แปลกอยู่
สูงไหม
ไม่เลย
ไม่
ประมาณเท่าไหร่วะ
ไม่เลย
ลองจับมือดูดิ แล้ว เท่านี้เหรอ
อืม
สูงเท่านี้เหรอ
เออ
สูงนะ
ประมาณอ่ะประมาณอ่ะประมาณ
ความสูงนะ
อ่ะประมาณนี้อ่ะ
มันมีเพื่อนไหม
ไม่เห็น
ไม่
สีชมพูเหรอ
ใช่
ใช่
มีขนไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
คำถามสุดท้าย
มันกินได้ไหมจริงๆของจริงๆมันกินได้ไหม
กินได้
ก็มนุษย์ไอติมไง
เอ้ย
มนุษย์ไอติมครับผมถูกต้อง
มนุษย์ไอติมสวัสดี มนุษย์ไอติม